เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้า 7 คู่นะครับที่สามารถใส่ไปลุยน้ำได้ ใส่ไปเที่ยวได้ แล้วก็ใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้นะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้าของผม 7 คู่นะที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ และที่คิดว่าสามารถเอาไปลุยน้ำได้ สามารถเอาไปเล่นสงกรานต์ได้ด้วย แล้วใส่เดินเล่นได้ด้วยนะ ก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะเผื่อทุกคนไปเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังโดยไม่ได้เรียงลำดับความชอบนะจะเรียงลำดับว่ารองเท้าคู่ไหนได้มาก่อนตั้งแต่แรกซื้อมาก่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่า7คู่นี้เป็นยังไงบ้างก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะว่ามีอะไรบ้างที่ผมมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับผม คู่ที่ 1 คือคู่นี้นะครับ Hoka Hopara 1 นะครับผม คู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมชอบมากคู่หนึ่งนะครับถ้าใครได้ดูคลิปตอนก่อนที่เคยเล่าให้ฟังนะวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องสเปคนะครับเดี๋ยวจนนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นคู่หนึ่งที่ผมก็แนะนำนะว่าสามารถใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปลุยน้ำได้แล้วก็ใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้เท่ๆนะมันเป็นรองเท้าที่ดีไซน์สวยมากนะครับของตัว Hoka นะก็เท่ๆนะจะเป็นสไตล์ outdoor หน่อยนะครับพื้นจะเป็นพื้นที่สามารถลุยๆได้กึ่งๆ trail เหมือนกันนะแต่ถ้าใครที่แบบไปวิ่ง trail แบบหนักๆแบบลื่นมากๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจ จะไม่ได้ยึดเกาะดีมากขนาดนั้นแต่ยึดเกาะโอเคนะครับลุยได้นะลุยน้ำได้ใส่เท่ๆได้แล้วก็ล้างน้ำได้นะครับแต่เรื่องของการล้างน้ำเนี่ยอาจจะแห้งช้ากว่ารองเท้าที่เหลือนิดนึงนะเพราะว่าวัสดุตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุกึ่งๆผ้านิดนึงนะตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับก็จะล้างได้แห้งเร็วเหมือนกันแต่ไม่ได้แห้งเร็วมากนะก็โอเคนะดีไซน์สวยดีผมชอบคู่นี้นะคู่นี้อย่างที่บอกคือมันพังไปแล้วนะครับเหยียบส้นจนมันพังก็ไปเอาไปเย็บมานะส่วนสเปครายละเอียดของอันนี้เนี่ยผมทำคลิปแยกไปแล้วนะเดี๋ยวไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็ช่องทางการซื้อด้วยนะเดี๋ยวจะพยายามแปะลิงก์ไว้ว่ารุ่นนี้มันไปหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ Hoka Hopara 2 นะครับผม เป็นรองเท้า hopara อีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คู่นี้นะ ใส่ไปทำงาน ใส่ไปเดินเล่นใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็ลุยน้ำได้แน่นอนนะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นหนึ่งเมื่อกี้ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบแนวแบบหุ้มๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีรูแบบนี้เนี่ยก็เลือกรุ่น hopara 2 ได้นะ ใส่ไป เล่นสงกรานต์ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะ มีตรงนี้รัดไม่ให้หลุดนะ ก็จะสไตล์กึ่งๆ เป็นรองเท้าผ้าใบขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีรูแต่ก็ยังอยู่ในเป็นลุคของ outdoor อยู่นะครับ แล้วก็พื้นเขาก็นุ่มดีรองรับแรงกระแทกได้ดี พื้นด้านล่าง outsole เป็นแบบนี้นะครับ ยึดเกาะได้ดีนะทำความสะอาดได้ล้างได้เลย แล้วก็แห้งเร็วระดับ คู่ที่ 1 เมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ได้แห้งเร็วมากแต่ก็ไม่ได้แห้งช้านะ เพราะว่าวัสดุทั้งหน้าผ้าเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบมีผ้านิดหน่อยนะครับ ก็ล้างน้ำแล้วก็ตากลมตากแดดไว้นิดนึงก็สามารถเอาไปเล่นต่อเอาไปใส่ต่อได้นะครับผม kane revive นะครับผม เป็นรองเท้าใส่เท่ๆนะครับ ที่ใส่ไปทั้งทำงานได้ ใส่ไป เดินเล่นได้ ใส่ไปลุยน้ำได้อย่างแน่นอนครับ เพราะวัสดุเขาเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นวัสดุที่เขาทำจากอ้อยของบราซิลด้วยนะ ผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ ถึงสเปคต่างๆนะครับ ถึงความรู้สึกที่ได้ลองใช้อันนี้โดยละเอียดนะ ของคู่นี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ละเอียดแบบยิบขนาดนั้นนะ ก็ไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่สามารถใส่ไปเดินเล่น ใส่ไปทำงาน สามารถใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้แน่ๆนะ เบามากนะครับ เบามากแล้วก็สไตล์เป็นแบบนี้นะ รูปทรงเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูๆนะ อันนี้เนี่ยวัสดุเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ อย่างที่บอกเป็นอ้อยของบราซิลนะ ก็จะเป็นยางๆแบบนี้ ล้างแล้วแห้งเร็วแน่นอนนะ แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วรู้สึกว่าพื้นเขาอาจจะไม่ได้ดูนุ่มมากนะครับ แต่ก็ใส่ไปไหนมาไหนกับเราได้นะครับ เขาจะมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้นะครับ ใส่ไปเล่นสงกรานต์ก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้ แต่ถ้าอยากใส่ไปออฟฟิศก็ใส่ถุงเท้าสีดำนะ อันนี้ก็จะกลายเป็นรองเท้าสีดำทันที แต่ถ้าอยากมีสีทะลุออกมาจากรูนิดนึงใส่รองเท้าสีขาวหรือถุงเท้าสีอื่นก็ได้นะครับ ก็เท่ดีแล้วเบาด้วยเบาแล้วนะครับรองเท้าคู่นี้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใครมองหารองเท้าที่สามารถใส่ไปไหนมาไหนได้แล้วใส่ลุยน้ำได้ ใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้คู่นี้นะ kane revive นะครับผม คู่ที่ 4 คือคู่นี้นะครับ Ving นิรันดร์นะครับผม หยิบมาให้ดูว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่สามารถใส่ไปเดินเล่นได้แล้วก็ใส่ไปวิ่งได้ด้วยแล้วก็ใส่ไปลุยน้ำได้แต่ผมคิดว่านะ รองเท้าคู่นี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับแบบ ไปเล่นสงกรานต์แล้วก็ไปวิ่งแบบ เปียกๆมากแล้ววิ่งเร็วๆนะเพราะว่าผมห่วงเรื่องส้นพื้นเขาเพราะว่ามันอาจจะลื่นได้นะครับก็ถือว่าถ้าใส่ไปเดินเล่นใส่ไปแบบ ไปเล่นน้ำที่ไม่ได้เปียกแบบลุยน้ำมาแล้วก็ต้องวิ่งเยอะมากนะก็ถือว่ารุ่นนี้ดีมากๆคู่หนึ่งนะครับโฟมนุ่มมากนะโฟมนุ่มมากใส่แล้วแบบเดินแล้วฟินแน่นอนนะครับแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนด้วยนะเพราะอย่างที่บอกนะรองเท้าคู่นี้มันถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งนะครับแต่ก็ เลือกมาให้ทุกคนดูเพราะว่ามันก็สามารถใส่เดินไปเที่ยวเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ลุยน้ำได้แล้วก็แห้งเร็วแน่นอนนะรุ่นนี้นะเบาโคตรโคตรเบามากนะเบามากเบามากนะครับ Ving jarix นะครับผม ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปแยกของรองเท้ารุ่นนี้นะครับแต่ได้ลองใส่ไปแล้วนะจะเป็นทรงสไตล์แบบ sneaker นะครับแต่วัสดุเขาจะเป็นโฟมนะ ตัวท็อปของตัว Ving เขานะครับใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันนุ่มมันเด้งนะครับ ตัวเดียวกับโฟมตัวเดียวกับไอตัว Ving นิรันดร์เมื่อกี้นะทำแบบเหมือนมีเชือกอย่างนี้นะครับ รักษาง่ายนะล้างง่ายมากนะครับแล้วก็เบามากมากนะถ้าเทียบกับรองเท้า sneaker ทั่วไปเนี่ยเบากว่าครึ่งหนึ่งนะเพราะอันนี้ประมาณน้ำหนักประมาณ100กว่า กรัมเองนะครับเบามากนะสิ่งที่ชอบรองเท้าคู่นี้นะรองเท้าคู่นี้มันเบาแล้วก็ทรงมันก็น่ารักดีแล้วก็เท่ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมใส่กางเกงขาสั้นนะจะชอบเหยียบส้นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไงแบบทำคลิปแยกนะครับแต่เบื้องต้นมาเล่าให้ฟังก่อนว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าใครชอบรองเท้าเบาๆล้างง่ายๆสไตล์เท่ๆแบบนี้แล้วก็โฟมนุ่ม โฟมเด้งนะสำหรับคนที่อยากเดินนานๆยืนนานๆเนี่ยก็ใช้คู่นี้ก็ได้นะครับกับ Ving Jarix Ving vix นะครับผม เป็นรองเท้าแตะเลยนะครับรองเท้าแตะแบบสวมแบบนี้นะโดยใช้โฟมผมเชื่อว่ารุ่นเดียวกันนะยังไม่ได้อ่านสเปคนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งสเปคไว้ด้านล่างแล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปแยกของรองเท้าคู่นี้นะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยถ้าสังเกตดู material เขาดูพรีเมียมมากนะแล้วก็โฟมเขาเป็นโฟมที่นุ่มที่เด้งผมเชื่อว่าอันเดียวกันนะถือว่าเป็นรองเท้า Recovery รองเท้าแตะ Recovery คู่หนึ่งที่สามารถใส่ได้ทุกๆวันนะใส่แบบ Recovery ตัวเองก็ได้แล้วก็ใส่ไปเดินเล่นได้ด้วยนะครับแถมยังมีความนุ่มความเด้งความเบาของรองเท้าคู่นี้นะถ้าใครอยากจะเอาไปใส่ไปเล่นสงกรานต์เผื่อเอาไป Recovery ตัวเองได้ด้วยนะครับผมว่าอันนี้ก็ดีนะกับ Ving vix นะครับผม คู่ล่าสุดของผมคือคู่นี้นะครับ Crocs Echo นะครับผม เป็นรองเท้าที่สไตล์เท่ๆนะดีไซน์เขาดูเท่มากนะครับสไตล์ Crocs เลยนะก็จะเป็นรองเท้าที่แบบหน้าเท้ามันจะดูแบบเป็นอุ่มๆแบบนี้หน่อยนะผมชอบตรงนี้นะชอบแบบตรงดีไซน์เขาแบบนี้นะครับ เท่ดีนะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะวันนี้ยังไม่ได้เล่าให้ฟังแบบเป็นคลิปแยกนะครับแต่เผอิญเพิ่งได้มาก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่สามารถใส่ไปลุยน้ำใส่เดินเล่นใส่ไปเที่ยวใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้แน่นอนนะ มีรูๆที่สามารถเอาไปตกแต่งแบบ ไปซื้อ accessory แยกได้นะตกแต่งรองเท้าแต่ผมชอบเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ดีไซน์เท่ๆดีนะแล้วก็สามารถใส่ได้ในรูปแบบแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบที่เป็นเกี่ยวด้านหลังแบบนี้นะครับ นะ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็สีผมคิดว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยผมชอบอยู่2สีสีนี้เป็นสีใหม่นะก็เท่ดีนะแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ชอบก็คือสีน้ำตาลนะผมซื้อให้น้องไอริไปใช้ด้วยเหมือนกันนะก็คือเป็นสีน้ำตาลออกแบบ น้ำตาลอ่อนๆนะนางก็ติดพวก accessory ต่างๆที่เท้านะ ก็น่ารักดีนะครับแต่ส่วนของผู้ชายก็เป็นสีนี้เท่ดีเท่เลยนะผมว่าเป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะที่เท่ดีแล้วก็เรื่องไซส์ที่ผมใส่เนี่ยใส่ไซส์เล็กกว่ารองเท้าวิ่งของเราประจำอยู่ไซส์หนึ่งนะครับก็ทำให้รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นแต่ยังใส่แล้วรู้สึกหลวมเป็นนิดนึงนะแต่รู้สึกว่าใส่แล้วมันสบายดีนะพื้นโฟมนุ่มดีนุ่มแบบไม่น่าเชื่อว่าจะนุ่มประมาณนี้นะก็สามารถเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะที่สามารถใส่ไปเดินเล่นใส่ไปเที่ยวใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้ในสไตล์แบบนี้นะถ้าใครชอบดีไซน์แบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรองเท้าทั้ง 7 คู่นี้ที่ผมมาเล่าให้ฟังนะว่าสามารถใส่ไปเล่นสงกรานต์ได้ด้วยนะครับใส่ไปทำงานได้ใส่ไปเดินเล่นได้ด้วยนะก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบในสไตล์ไหนนะวันนี้ก็ถือว่าผมหยิบมาเล่าให้ฟังนะในมุมมองของผมที่ได้ลองใช้รองเท้าพวกนี้จริงๆนะครับเผื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองช่วงสงกรานต์นี้ใส่ไปเล่นสงกรานต์ในสไตล์ของตัวเองได้นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์รายละเอียดของรองเท้าแต่ละรุ่นไว้ให้เท่าที่จะหาได้นะเดี๋ยวไปลองดูนะบางรุ่นอาจจะยังไม่มีขายหรือบางรุ่นไม่มีขายแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองเช็คดูได้นะเดี๋ยวผมพยายามทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม ประมาณนี้มาถึงคำถามของคลิปนี้ดีกว่าคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าในรองเท้า7คู่นี้เนี่ย คุณชอบรองเท้าคู่ไหนที่สุดนะครับสำหรับการเลือกไปเล่นสงกรานต์ในปีนี้นะพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนี่มีโอกาสจะได้รับกล่องเท้าจาก Keep in Box นะครับเป็นกล่องเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดี <laughs> วันนี้ไม่มีกล่องให้ดูนะไม่มีกล่องตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวจะขึ้นภาพเอาไว้ให้นะครับได้1กล่องนะสำหรับคนที่ร่วมตอบคำถามนะตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นสงกรานต์กับวันหยุดรอบนี้แล้วก็เล่นให้ปลอดภัยนะครับขอให้มีความสุขมากๆในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าแล้ววันนี้จริงๆเตรียมคลิปไว้ตัดต่ออยู่แต่ยังไม่ตัดยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวติดตามได้นะ กดติดตามเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวพยายามจะปล่อยคลิปออกมานะเพราะยังพยายามทยอยตัดอยู่ อย่างนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ